ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อันนี้วันนี้ จะทำสายกระเป๋า ให้น้องกระเป๋าจีบ จะเปลี่ยนน้องกระเป๋าสะพายข้างเป็นน้องกระเป๋าจีบนะคะ อ่า อันนี้คือขึ้นโซ่ไว้แล้วนะคะ ไม่อยากได้สายที่มันใหญ่คือแบบว่าถักรอบเดียวแล้วให้มันจบเลยก็เลยเลือกใช้เลือกใช้ลายนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าลายอะไร ถ้า เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้ก็ช่วยเม้นบอกหน่อยนะคะ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะ เวลาเวลาเราตักเราจะไม่ตักครั้งข้างหน้านะคะ เราจะตักด้านบนที่มันอยู่ตรงนี้ อืมแล้วก็ดึง เสร็จแล้วก็ดึง ดึงให้พ้นเลยปึ๊ดอ่า แล้วก็ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อ่า ขึ้นชึบ อือฮึ แล้วก็ดึง อย่างนี้ก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนจบ ผลลัพธ์ที่ได้อะมันจะออกมาเป็น ผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาเป็นลายประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่ลายประมาณนี้เลยเห็นไหมคะ อันนี้คือถ้าเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณนี้ มันอยู่ที่ เวลาเราใช้อะเพราะว่าขนมเอ้ยอะไรนะ ถุงกระเป๋าจีบจีบมันมันมันต้องใช้สองเส้นอยู่แล้วเราก็เลยไม่อยากให้มัน ต้องเป็น สายที่มันใหญ่เกินไป ก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ นะคะ พี่ๆน้องๆก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะคะ อืมมันถักเสร็จเร็วด้วย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วจะมาลงคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่าน้องจีบของเราจะตะมุตะมิตรงใจวัยรุ่นหรือเปล่า แล้วก็สามารถ adapt อะไรเข้าไปให้มันดูมีอะไรหน่อยอีกนิดอีกหน่อยได้ไหม ให้มันสมกับเป็นงาน diy แล้วก็เป็นงานหนึ่งเดียวในโลกที่เราจะมีนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็ช่วยแชร์ให้น้องๆ ให้เป็นกำลังใจของน้องๆนิดนึง มือใหม่หัดทำ ขอบคุณสำหรับการชมนะคะ ขอบคุณค่ะ